เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าที่ไหนในโลกที่หนาวที่สุด หนาวแบบที่ว่าแค่หายใจก็รู้สึกถึงเกล็ดน้ำแข็งแล้ว วันนี้ผมจะพาไปบุกตะลุยสถานที่ที่เรียกว่าขั้วโลกแห่งความหนาว นั่นก็คือหมู่บ้าน Oymyakon ในประเทศรัสเซียนั่นเองครับ โอ้โห แค่ฟังชื่อก็รู้สึกหนาวแล้วใช่ไหมครับ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตไซบีเรีย ที่นี่มีประชากรอยู่ไม่กี่ร้อยคน แต่มีดีกรีความหนาวที่ทำลายสถิติโลกมาแล้ว รู้ไหมครับว่าที่นี่เคยมีอุณหภูมิลดต่ำลงไปถึงลบ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส โอ้ my god ลบ เจ็ดสิบเอ็ด องศา ลองจินตนาการดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง น้ำร้อนกลายเป็นน้ำแข็งทันทีที่สาดขึ้นไปในอากาศ แบตเตอรี่ในโทรศัพท์จะหมดในพริบตา เวลาออกไปข้างนอกต้องใส่เสื้อโค้ทหลายชั้นจนเหมือนหมีขั้วโลก แล้วคนจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงในที่แบบนี้เหรอเนี่ย ชาวบ้านที่นี่เขาปรับตัวเก่งมากครับ อาหารหลักของพวกเขาคือเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกวางเรนเดียร์ เนื้อวัว หรือปลาที่จับได้จากแม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็ง และที่สำคัญคือ พวกเขานิยมกินเนื้อแบบดิบๆ เพราะมีวิตามินสูง ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นได้ การเดินทางก็เป็นอีกเรื่องที่ท้าทายครับ ที่นี่ไม่มีถนนลาดยาง ไม่มีร้านค้า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วถ้าเกิดรถสตาร์ทไม่ติดขึ้นมา ก็คือจบเหเลยครับ เพราะเครื่องยนต์จะแข็งทันที แต่ถึงแม้จะหนาวขนาดนี้ Oymyakon ก็ยังมีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาท้าความหนาวกันนะครับ ทั้งการได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูยากอย่างแสงออโรรา หรือการได้สัมผัสวิถีชีวิตไม่เหมือนใครของชาวไซบีเรียที่ใช้ชีวิตอยู่กับความหนาวมาตลอดหลายชั่วอายุคน โอเคครับทุกคน เมื่อกี้เราได้อุ่นเครื่องกับความหนาวเย็นของ Oymyakon กันไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อก้องโลกแห่งนี้กันครับ รับรองว่ามีเรื่องราวที่น่าทึ่งอีกเพียบ ทำไมถึงหนาวขนาดนั้น สงสัยกันไหมครับว่าทำไม Oymyakon ถึงได้หนาวสักขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เพราะอยู่ไกลโพ้นทางเหนืออย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเพราะภูมิประเทศที่พิเศษของที่นี่ครับ Oymyakon ตั้งอยู่ในแอ่งกระทะครับ ลองนึกภาพเหมือนชาวใบใหญ่ ๆ นะครับ แล้วอากาศเย็นจัดที่หนักกว่าอากาศร้อนก็จะไหลลงไปกองรวมกันอยู่ในแอ่งนี้ พออากาศเย็นมันขังตัวอยู่แบบนั้น มันก็เลยไม่มีทางไปไหนได้ทำให้ความหนาวเย็นมันสะสมและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งช่วงฤดูหนาวที่แสงแดดมีน้อยมากๆ อุณหภูมิก็จะดิ่งลงเหวไปอีก ชีวิตประจำวันที่ท้าทายความหนาว เรามาดูกันว่าคน Oymyakon เขาใช้ชีวิตกันยังไงในแต่ละวันนะครับ ห้องน้ำกลางแจ้ง อย่าหวังเลย หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องห้องน้ำใช่ไหมครับ การมีท่อน้ำใต้ดินในที่ที่หนาวจัดแบบนี้ เป็นเรื่องแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะน้ำจะแข็งทันที ดังนั้นห้องน้ำส่วนใหญ่ของพวกเขาจะเป็นแบบส้วมหลุมที่อยู่กลางแจ้งครับ โอ้โห แค่คิดก็หนาวแล้ว รถยนต์คือชีวิต รถยนต์เป็นสิ่งจำเป็นมากๆครับสำหรับคนที่นี่ แต่ปัญหาคือรถจะสตาร์ทไม่ติดถ้านิ่งไปนานๆ เพราะน้ำมันเครื่องจะแข็งตัว ดังนั้นชาวบ้านบางคนต้องสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับ หรือถ้าไม่สตาร์ททิ้งไว้ก็ต้องอุ่นเครื่องด้วยวิธีพิเศษก่อนออกเดินทางทุกเช้าครับ เลี้ยงสัตว์ยังไงในความหนาว สัตว์เลี้ยงก็ต้องปรับตัวครับ เช่น วัวที่นี่จะมีนมที่ข้นกว่าปกติเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ส่วนม้าก็จะมีขนยาวหนาเป็นพิเศษเพื่อป้องกันความหนาวเย็น บางทีเราจะเห็นคนเลี้ยงสัตว์ต้องหาเสื้อผ้าหนาๆมาสวมให้สัตว์ด้วยซ้ำครับ อาหารหลักคือพลังงาน อย่างที่บอกไปแล้วว่า อาหารหลักของพวกเขาคือเนื้อสัตว์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกวางเรนเดียร์ เนื้อวัว หรือเนื้อปลาแซลมอน ที่อุดมไปด้วยไขมันและโปรตีนสูง ที่ช่วยให้ร่างกายมีพลังงาน และสร้างความอบอุ่นได้ดีเยี่ยมครับ บางเมนูก็ดิบๆเลย เพื่อคงคุณค่าทางโภชนาการเอาไว้ให้ได้มากที่สุดครับ เสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร แม้จะหนาวสุดขั้ว แต่ Oymyakon ก็มีเสน่ห์ดึงดูดนักผจญภัยจากทั่วโลกครับ บ่อน้ำร้อนที่ไม่แข็ง น่าแปลกที่ในหมู่บ้านที่หนาวจัดขนาดนี้ กลับมีบ่อน้ำพุร้อนที่ไม่เคยแข็งตัวเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน Oymyakon ที่แปลว่าน้ำที่ไม่แข็งนั่นเองครับ และน้ำพุร้อนนี้ก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับชาวบ้านด้วยครับ ความท้าทายของนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่มักจะมาเพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ เช่น การโยนน้ำร้อนขึ้นฟ้า แล้วเห็นมันกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งทันที หรือการได้เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างแสงเหนือที่สวยงามจับใจท่ามกลางความหนาวเหน็บ Oymyakon ในวันนี้ แน่นอนครับ ถ้าอยากเจาะลึกเรื่อง Oymyakon ดินแดนที่หนาวที่สุดในโลก ผมจัดให้แบบเต็มๆ ในภาษาพูดที่เข้าใจง่ายเลยครับ เตรียมตัวให้พร้อมรับความหนาวเหน็บกันได้เลย Oymyakon ดินแดนแห่งความหนาวสุดขั้ว โอ้โห
หลายคนสงสัยว่าหนาวขนาดนี้ทำไมยังอยู่ หนาวขนาดนี้ทำไมถึงยังอยู่กันได้เนี่ย มันมีหลายเหตุผลเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความเคยชินนะ แต่มีเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกครับ ลองมาฟังกันดูนะ บรรพบุรุษอยู่ที่นี่มานานนมแล้ว อันดับแรกเลยคือ รากเหง้าและประวัติศาสตร์ครับ ชาวบ้านที่ Oymyakon ส่วนใหญ่ เป็นชนพื้นเมืองที่สืบทอดเชื้อสายกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วครับ บรรพบุรุษของพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่ยังไม่มีเครื่องทำความร้อนอะไรไฮเทคเหมือนสมัยนี้เลยด้วยซ้ำ พวกเขาเกิดและโตที่นี่ มีวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความผูกพันกับผืนแผ่นดินนี้อย่างลึกซึ้ง การจะทิ้งบ้านเกิดที่อยู่กันมานานแสนนาน มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยครับ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่ปรับตัวได้ดี ถึงแม้จะหนาว แต่พวกเขาก็มีภูมิปัญญาและวิถีชีวิตที่ปรับตัวเข้ากับความหนาวได้ดีเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านที่เก็บความร้อนได้ดี การหาอาหาร การเลี้ยงสัตว์ การแต่งกาย หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความหนาวเย็นสุดขั้วนี้ครับ พวกเขาคุ้นชินกับมันจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ เหมือนเราที่คุ้นเคยกับอากาศร้อนๆนั่นแหละ แหล่งทำมาหากินสำหรับบางคนที่นี่คือแหล่งทำมาหากินครับ ถึงแม้จะหนาวแต่ก็มีทรัพยากรธรรมชาติบางอย่างที่สำคัญ เช่นการล่าสัตว์ การตกปลา หรือการเลี้ยงกวางเรนเดียร์ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในพื้นที่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว การย้ายไปที่อื่นอาจหมายถึงการต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมด และอาจจะหาอาชีพที่มั่นคงได้ยากกว่า ความสงบและธรรมชาติที่บริสุทธิ์ครับ หลายคนอาจจะมองหาความสงบ ความเงียบและธรรมชาติที่บริสุทธิ์ครับ Oymyakon เป็นสถานที่ที่ห่างไกลความวุ่นวายของเมืองใหญ่ อากาศสะอาด ท้องฟ้าโปร่งใส และมีทิวทัศน์ของหิมะที่ปกคลุมไปทั่ว ซึ่งเป็นความสวยงามที่หาไม่ได้จากที่อื่นครับสำหรับบางคนนี่คือสวรรค์บนดินเลยนะ ความผูกพันกับชุมชน สุดท้ายคือความผูกพันกับคนในชุมชนครับ หมู่บ้านเล็กๆ แบบนี้ คนในชุมชนจะรู้จักกันหมด มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันสูงมากครับ เวลาเจอความยากลำบากจากสภาพอากาศที่โหดร้าย พวกเขาก็จะพึ่งพาอาศัยกันและกันทำให้รู้สึกอบอุ่นใจและไม่โดดเดี่ยวครับ สรุปง่ายๆก็คือ การที่คนยังอยู่ Oymyakon เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทนอยู่เฉยๆนะครับ มันคือการผสมผสานกันระหว่างรากเหง้าทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาในการเอาชีวิตรอด แหล่งทำมาหากิน ความรักในธรรมชาติ และความผูกพันอันแน่นแฟ้นในชุมชนนั่นเองครับ
เป็นไงบ้างครับ แค่เล่าก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะ Oymyakon คือสถานที่ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า มนุษย์เราสามารถเอาชนะและปรับตัวอยู่กับธรรมชาติที่โหดร้ายที่สุดได้ ถ้าคุณเป็นสายลุยที่ชอบความหนาว นี่อาจจะเป็น list ต่อไปใน plan เดินทางของคุณก็ได้นะครับ